นี่ปลาแห้งครับพี่น้อง
อย่ามาซะก่อน ยกขึ้น ยกขึ้น หยับมาพี้ มันสิเลียน เอา หยับขึ้นจักหน่อยหนึ่ง เฮ็ดเที่ยงๆ มันจั่งบ่งุย แต่มึงย่านเฮ็ดหยังกล้องแหม เอาไปขี้กันนอนสิขึ้นของกูอีกเด้หั่นนะ
ไปเอาปลามาใหม่ครับ ตอนนี้กำลังสิตาก ยกไปกับ เอาปลาไปพลิก อันนี้ก็พลิกแล้ว นี่ก็สิพลิกปลา นี่ก็แผ่ไปในเบิดเนาะครับ บ่ได้บ่เห็นดอกหนึ่งเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ